สบายดีืัอน,นี้จะมาบอกเทคนิคกรณีที่ iPhone ของเราหายเขามีวิธีค้นหาแยวไหไรวันนี้เขามาเบ่งกันเลยตอนนี้เขาไปที่การตั้งค่าหลังจากนั้นให้เข,าเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราโปรไฟล์ของเราแล้วเราเดือนลงมา แ,แตะคำว่าค้นหาไอโฟนของสันหลังจากนั้นให้แตะค้นหาไอโฟนของสันหลังจากนั้นเขาแตะคำว่าทรงตำแหน่งที่ต่างลาสุด ในกรณีที่3อันเขาต้องเปิดเปิดให้มันเป็นสีเขียวเมืดทั้ง3อันเลยหลังจากนั้นเขาเข้าไปที่การตั้งค่าเข้าไปที่ Google จะเข้าไปเว็บไซต์ไอคา .com อ หลังจากนั้นให้เราแตะเขาเลยหลังจากนั้นเขาจะเห็นเดี๋ยวเขาจะให้เราใช่รหัสรหัสส่วนตัวเข้าไปที่ค้นหาไอโฟนของฉันค้นหาเข้าไปที่ไอโฟนของฉันแล้วจะให้ใส่รหัสหลังจากนั้นที่รหัสเข้าไปแล้วมันจะเห็นอยู่ว่าไอโฟนของเราอยูไสทุกนลนงเอาไปใส่เบิรงเดอร์ถ้ากรณีที่ไอโฟนของสต่ลนั้นนะเสียหรือว่าหายลองเอาไปใส่เบิรงมันจะได้ผลบอขอบใจ